สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเพื่อนๆ อ่า วันนี้แม่วีจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นนี่เลยจ้ะ รวยไม่รู้เลิกนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เชื่อว่านะคะก็จะมีโชคมีลาภนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ รับเงินรับทองรับทรัพย์เลยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ออกดอกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็มีนี่หนึ่งกระถางสองกระถางนะคะ ออกดอกมาเยอะเลย นี่ แล้วนี่ก็เฮ้ยนี่เพิ่งออกมาอีกแล้วนะคะ นี่รับโชคเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นี่เลยจ้ะ รับโชคกัน รัวๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ออกดอกแบบนี้นะคะ เชื่อว่านะคะจะมีโชคมีลาภนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุง ให้กับ รวยไม่รู้เลิกนะคะ ให้ออกดอกเยอะๆนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ แล้วก็ลำต้นเขียวแข็งแรงนะคะ ใบเด้งใบสวยใบงามเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวแม่วีจะใช้สูตรนี้บำรุงให้ รวยไม่รู้เลิกนะคะ ออกดอกมาเพียบเลยนะคะเพื่อนจะได้มีโชคมีลาภนะคะ แล้วแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามินแคลเซียมนะคะ และแร่ธาตุต่างๆนะคะ เพื่อนะคะบำรุงให้ต้นไม้พืชผลต่างๆนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ เจริญเติบโตเร็วนะคะ แข็งแรงนะคะ มีใบเด้งใบสวยใบงามนะคะ เร่งการออกดอกนะคะ ให้ดอกสวยดอกงามนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า แล้วก็แม่วีก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อ่า ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี รวมนะคะเพื่อนๆ บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ เพื่อทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นทั้งวันเลยค่ะเพื่อน แล้วยังเร่งบำรุงนะคะ เร่งรากนะคะ บำรุงรากด้วยนะคะเพื่อนๆ ใช้หนึ่งฝานะคะเพื่อนๆ เราผสมไปเลยค่ะ หนึ่งฝานะคะ แล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆก็ มีมากก็ใช้มากนะคะ ตามปริมาณที่มีนะคะเพื่อนๆ เราคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเรานำไปบำรุงนะคะ ต้นอ่า ต้นรวยไม่รู้เลิกค่ะเพื่อนๆ เพื่อเร่งการออกดอกนะคะทำให้สดชื่นทั้งวันนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า แล้วแม่วีก็จะนำมาบำรุงนะคะ ต้นรวยไม่รู้เลิกค่ะเพื่อนๆนี่เลย ใช้บำรุงไปเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงบ่อยๆก็ได้นะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรืออาทิตย์ละ สองครั้งก็ได้นะคะเพื่อนๆบำรุงไปเลยค่ะ เพื่อเร่งการออกดอกนะคะ ทำให้โตเร็วนะคะ ใบสวยใบเด้งใบงามนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ แตกกอมาเยอะๆนะคะ ใบสวยค่ะ ใบแข็งแรงนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ออกดอกมานะคะ ก็จะมีโชคมีลาภนะคะ รับโชครับรับเงินรับทองเลยค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ และสำหรับสูตรบำรุงสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปบำรุงนะคะ ต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะเพื่อนๆก็จะได้ออกดอกอย่างนี้นะคะ ออกดอกให้เราโอ้มีโชคมีลาภเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่เลยจ้ะ นี่ มีใบที่เด้งสวยงามนะคะ แตกใบมาเยอะเลยนะคะ ใบเขียวใบสวยใบงามนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกออกมานะคะโอ้วันนี้ จะต้องรับโชคแน่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆวันที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ รอลุ้นกันนะคะเพื่อนๆช่วงเย็นๆนะคะนี่เลยจ้ะ นี่ กระถางนี้ก็มีดอกนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้นะคะ ไปบำรุงนะคะ ต้น รวยไม่รู้เลิกนะคะเพื่อนๆก็จะได้มีโชคมีลาภรับเงินรับทองรับทรัพย์นะคะเพื่อนๆเป็นไม้มงคลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ